พี่วินอ่ะ ฮัลโหลสวัสดีครับพี่น้องปอป่ายสุภูสุขสวัสดีโอ้ย ลินผู้ลินผู้รั่วเบอร์แล้วสวัสดีพี่น้องปอป่ายสุภูสุขคนนะครับตอนนี้พบกับผมอีกแล้วปุ๊ชาแนลโอ้ยเบิงพี่น้อง
ทีนี้ป้ามึงก็ได้
เบิง เบิงเบิงเบิงมันเบิงมันบุ้ย โอ้ยเบิงอีเบิงเบิงมันแกล้งเขาเบิงมันแกล้งเอารถมันเอารถใช้ต่อยไปเชื่องเอารถใช้ต่อยไปมาบ่อยากให้ใช้ต่อยเมื่อ จะต่อยแล้วขี่รถคันนี้มาบ่
เราจะมาหนีป่าฉันบ่ได้เพราะว่าเราเป็นคนคุ้มฉันกิน
เออ ไปเดี๋ยวตอนนี้ก็ เอาเอียงละกำลังจะขึ้นไปบนเวทีนะครับตอนนี้ก็คืออ่า จะไปดูบนเวทีเริ่มเริ่มบอกเริ่มยังไปเบิ่งเวทีไว้เวทีเขาซ้อมกันจากไหน อันนี้ยังไม่ได้ขึ้นซ้อมจริงนะครับแค่อ่า เริ่มซื่อๆเริ่มเอามาเบิ่งว่าเป็นจังใดเห็นบ่พี่น้องเวทีใหญ่ยักษ์อลังการงานสร้างแฮง
แก้ว
แพรรี่ ตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้นบ่ฮู้สึกว่าสิได้กลับมาขึ้นเวทีอีกแล้ว
จะได้ออกงานแล้วก็ตื่นเต้นค่ะดีใจ
เออปีนี้ต้องพิเศษแน่นอนใช่ไหม เออ อุ้ย บอกแบบสูงด้วยค่ะสูเทละเสียวขาแทนเว้ย อีเพิ่งออกอยู่บ่
อะไร
ออกจากตรงไหน หลอดน่ะไม่ต้องออกจากหลอดต้องเป็น
ฉันมาจากมอนิเตอร์แล้วฉันก็ขึ้นลำโพงแล้วก็บินลงมาแล้วก็คือมองข้านไฟ
<laughs> โอ้บ่ โอ้เก่งคักเนาะ
เอารถไฟหนีรถพยาบาลบอก มอแมนได้นี่
เออ
ไม่ใช่ มอแมน รถรุ่นเก่า
รถของใครไม่รู้ นานานะคะ
ปีกายนี่อั่นลมปองปีกายนี่ขาตก
<laughs> ขาตัวปองบ่
ขาตกปอง
โอ้ขาสั่นหลายสิแหละอืม
ปีนี้
อีนี่เอ้ยแต่อีนี่ก็ขาสั่นอยู่ดิ
บอเดอร์ฉันเง่า
ใจไหลเบิงเบิงดูไผสู้กว่ากัน เออ
ยิงแค่ยังน่ะ
<laughs> อีเพิ่งนี่ต้องคือมุดนะสิออกมาสิเลยบ่ บ่ได้ลงมาได้คือหมู่เขาบ่
บอบอมันมันมันจะมีคานไฟข้างบนฉันแบบโหนสลิงมากแล้วกัน ลอยมาพูดฮอนมังการพูดสกัดเผยปีกแล้วก็ลงแล้วก็ถอดจักรยานต่อ
โอ้ โอ้บ่
มีสลิงตรงกลางข้างบนุ
อ้ยเหนืออีกเนาะ
แผ่บ่ได้ได้แผ่คนในเปิดสำบายโหลด
โอ้ อันนี้ใครมา
อะไรไม่รู้
ติดต่องานใช่ไหม
สวัสดีค่ะ
อ๋อ
น้ำชานะคะ
<laughs> ครับตอนนี้ก็เริ่ม เริ่มมาลองเวทีเบิ่งจริงๆมาถ่ายรูปซื่อๆแต่ว่าอยากลอง
ขึ้นพร้อมกันนะห้าห้าหกเจ็ดแปดขึ้น ขึ้นผู้หญิงขึ้นด้วยผู้หญิงขึ้นด้วย ผู้หญิงขึ้นด้วยผู้หญิงขึ้นด้วย
ขึ้นหมด
ผู้หญิงถ้ายืนอยู่ข้างบนบันไดก็ขาอย่างนี้เลยค่ะ ขาอย่างนี้ไว้อาจจะถ่ายรูปแล้วนะ ปุ๊ถ่ายรูปให้หน่อยสิไม่มีกล้องอีกไม่เลิศเลย
เอออ่าไม่เป็นไรได้แล้ว
อ่ะน้อง ยืนขึ้น ห้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็คือจะบล็อกประมาณช่วง สี่โมงเย็น ครูไม่ครูครูจะบอกตรงนี้แหละคือเรียกมาประชุมเพราะว่าสี่โมงเย็นมันก็แดดอยู่แต่อยากให้น้องตั้งใจเพราะว่าสี่โมงเย็นถึงทุ่มหนึ่งครูจะอยู่ได้แค่นี้ หลังจากนั้นก็จะเป็นครูอาร์ตยาวถึงเที่ยงคืนตีสามแล้วก็ว่ากันไปแต่ปกติหมอลำอ่ะ เขาก็บอกกันสี่อยู่แล้ว เพราะช่วงทุ่มหนึ่งถึงเที่ยงคืนพักแล้วก็ต่ออีกอะไรอย่างเงี้ยแล้วกลางวันจะนอนเนาะ แต่ของครูเนาะครูก็มีงานของครูต้องไปรับผิดชอบเหมือนกันก็เลย ฝากน้องๆทุกคนหนึ่งสติสอง ความตั้งใจอย่าเพิ่งเล่นน้องเวลาครูสอนเนาะอย่าเพิ่งเล่นแล้วน้องก็จะเสร็จเร็ว ขอแค่นี้เพราะของครูมันมันได้แค่สี่โมงเย็นกับถึงทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่งนี่คือ มันอาจจะนานอยู่นะเพราะว่าครูเข้างานสองทุ่มไปถึงก็สองทุ่มกว่ามันก็สายอ่ะนาทีละห้าบาทอยู่แต่ก็ยอมยอมเพราะว่า อยากให้น้องตั้งใจก่อน เนาะพรุ่งนี้ส่วนเพลงพูดถึงเรื่องเพลงนี้เราได้หมดแล้ว ไม่ว่าจะการเก็บลายถูกไหมการเก็บลายเต้น blocking ของครูทั้งหมดทุกเพลงได้หมดแล้วนะตอนนี้ เอ่อได้หมดแล้วได้ทุกเพลงแล้วเก็บลายข้างล่างก็เก็บแล้วเนาะ ส่วนข้างบนเหลือแค่บนเวที ให้น้องช่วยกันจำ ช่วยครูจำด้วยเนาะมันจะได้เสร็จเร็วๆ บนเวที เอ่อ เวทีแบบนี้เต้นสบายมากเลยนะเพราะมันเป็นสองชั้น ก็คงจะไม่มีอะไรมากของครูเพราะของครูเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วเก็บลายแล้ว blocking แล้ว เอ่อ ทุกเพลงหมดแล้ว หลังจากพรุ่งนี้นะครับ ครูจะเข้ามาประมาณ เวลาเดิม เนาะ เข้ามาเวลาเดิมบ่ายบ่ายบ่ายสองโมงประมาณบ่ายสองโมงแล้วทวนท่าข้างล่างไม่ต้องเต้นเต็มทวนท่าข้างล่างเสร็จนะครับพักประมาณครึ่งชั่วโมงไม่ก็ชั่วโมงหนึ่งแล้วก็ขึ้นเวที โอเคไหม ขึ้นเวทีสี่โมงถึงทุ่มหนึ่งนะครับครูจะอยู่ได้แค่นี้ โอเคส่วนวันนี้เรื่องการเต้น พอครูมาปรับลายสามเพลงนะขึ้นอยู่สามเพลงก่อนนะดีขึ้นมากเลย ดีชัด เก็บเอาที่ครูเก็บลายให้ที่ว่าครูเต้นให้อ่ะเอาแบบนั้นเลยเอาลายแบบนั้นเลยนะ เอาลายแบบนั้นเลยอย่างที่ครูบอกเลยเอาลายแบบนี้เลยนะส่วนเรื่องเพลงทั่วๆไปที่เราเต้นกันกับวงกับอะไรอ่ะมันก็ยังมีนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวค่อยว่ากันบนเวทีอีกทีหนึ่งพรุ่งนี้นะครับเพลงที่เราเต้นไปแล้วพวกเอ่อพักก่อนฮัสฮัทอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็ยังไม่ไม่ละเอียดมากก็มีเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวค่อยๆค่อยๆค่อยๆเก็บไป นะครับก็ไม่มีอะไรแล้ววันนี้ครูจะปล่อยเร็วนะครับ ปล่อยหกโมงถึงหกโมงเย็นเนาะปูปูมีอะไรไหม
นิดนึง
อ่ะนิดนึง
ของครูมีแค่ เรื่องเดียวก็คือ feeling หน้า คือมันยังติดเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยากเข้าใจอยู่แต่ว่าแต่ว่าหนูต้องพยายามทำให้มันได้ถ้าทำได้มันจะโอเคมาก
อืม
ปีนี้ โอ้โอเคนะถือว่าโอเคเลยนะเนี่ย
ปีนี้แน่นนะ
แน่นมากเลย
แล้วแล้ว feeling หน้านี้คือ อ๋อแม่ยุ้ยกับ หัวหน้านะจะมาดูนะ
ใช่
อืม
เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบ
feeling นะขอ
แก แกเน้นเรื่องนี้มามาก แกเน้นเรื่องนี้มามากก็เลยถึงอยากให้น้องๆอ่ะได้
ใช่
จินตนาการนะลองคิดตามครูเด้อสมมุติว่าเพลงนี้เป็นเพลงลูกทุ่งอ่ะโอเคเราจะไม่ยิ้มหรือเราจะกัดฟันยิ้มเฉยๆก็ได้เออไม่ต้องแซบเพราะว่าเพลงมันไม่ได้ออกแซบ
อืม
เพลงไหนที่ออกแซบ เราต้องปล่อยแซบจริงๆเข้าใจไหมเอออย่างเช่นเป็นเพลงอ่าเพลงผู้ชายถ้าเป็นเพลงแบบพวกน้ำมันพายอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเพลงเท่เฮ้ยเป็นเพลงแบบ แบบเหมือนเราหยอกสาวอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมเออมันเป็นหยอกสาวแบบอมยิ้มแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเป็น
อมยิ้มก็ได้กัดฟันก็ได้
feel น่ารักได้ใช้ได้ส่วนเพลงผู้หญิงอ่าเพลงเคียวยืนหนึ่งอย่างเงี้ยมันเป็นเพลงแนวเซ็กซี่เออเราก็พยายามตีโจทย์ว่าเออเซ็กซี่ ลองลองใช้วิธีนี้ดูนะ เวลาเข้าห้องน้ำเนี่ยทุกคนอ่ะครูรู้ว่าทุกคนต้องดูกระจก ถูกต้องไหม ถูกต้องไหมเออ
ยั่วท่าไหนยั่วยั่วหน้ายั่วยั่ว
เอออย่างเช่นแบบว่าเฮ้ยลองลองดูเอ๊ะเอ๊ะฉันหันข้างสวยไหมฉันหันทางนี้สวยไหมเอ๊ะฉันยิ้มแบบนี้สวยไหมฉันยิ้มมุมปากสวยไหมหรือฉันแบบ
เออหน้ายั่วยั่วแบบ ไม่มึงมึงถ้าเป็นอย่างนี้ล่ะ
ฮะ
แบบถอดเสื้อผ้าหมดแล้วแล้วแบบ
เออเอาอะไรเหล่านี้ที่บอก
เออไม่ได้นะไม่ได้อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้
เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ก็จะประมาณแบบว่า feel ตามความรู้สึกของเพลงเพลงไหนมันเป็น feel แบบไหนพยายามตีโจทย์ให้ออก แค่นั้นพอเรามีอยู่แค่สมมุติว่าเรามีทั้งหมดสิบเอ็ดเพลงใช่ไหมสิบเอ็ดเพลงมันจะเป็นแนวซ้ำกันอยู่แล้วถูกต้องไหม เออเช่น หนึ่งสองสามสี่ห้านี้เป็น feel หน้าแบบนี้เออมันมาแนวเดียวกันเว้ยใช้ได้ใช้ด้วยกันได้ เออถ้าไม่รู้เข้ามาถาม เข้ามาถ้าไม่รู้จริงๆอย่างเช่นวิครูขาหนูสงสัยหนูงงหนูไม่รู้ว่าจะถามใครดีหรือว่าหนูไม่รู้จริงๆอ่าโอเคมาถามได้ไม่ได้ซีเรียสอย่างเช่นว่าเอ้ยมือ ครูขาหนูเห็นยังไงดีคะหนูคือหายไปดีกว่าไปเราน่ะมาปรึกษาเอาโดดใจเลยระดานะคะเรื่องหน้านี่หนูจะเป็นซาลาเปานะคะไม่ได้ค่ะคือซาลาเปาบูดเนี่ย หนูพยายามตอนเต้น <laughs> ตอนเต้นแบบคือซาลาเปาบูดนี่สูอยู่ไหน <laughs> ฮอน จะเปิดฤดูกาลแล้วนะคะลายเต้นจะสับประหลาดมากนะลูกนะขี้เกียจปรับนะลูก เพราะมีลายหนูอยู่คนเดียวเลยที่สับประหลาดที่สุดบนโลกนี้
อันนี้แซวผู้ชายนะครับแซวผู้ชาย อ่ะน้อง อ่าแล้วฝากอย่างหนึ่ง
อะไร
อ่ะ ฝากน้องอีกอย่างหนึ่งคือหนึ่งเลยนะอันนี้สำคัญที่สุดเลย สำคัญจากตัวเองหนึ่ง อย่าสร้างความกดดันให้กับตัวเอง พยายามปล่อยแล้วผ่อนคลายพยายามอย่าคิดเยอะอย่าเอาเรื่องนู้นเรื่องนี้มาคิดมันจะกดดันตัวเอง
ใช่
แล้วทำให้ซ้อมไม่ได้
เออเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะพยายามอย่าเอาอย่ากดดันตัวเองก่อนอย่าคิดไปก่อนเอาง่ายๆก็คืออย่าคิดไปก่อนเพราะว่า
เข้าใจไหมลูก สำคัญมาก อย่าคิดว่าจะทำไม่ได้อะไรอย่างนี้
การที่เราคิดไปก่อนมันจะทำให้เรารู้สึกด้อยค่ามันก็จะกลายเป็นว่าทับถมตัวเองเฉยๆไม่ต้องไปคิดจริงๆมันไม่มีอะไรเข้าใจไหมครับมันไม่มีอะไรเลย แล้ว
มันมีแต่
ลองลองหลังหลังจากที่เราผ่านจุดตรงนี้ไปปุ๊บเราก็จะคิดว่าเออเออมันก็ไม่มีอะไรนี่หว่ามันก็ทำได้ทุกคนก็ทำได้ครูเห็นทุกคนก็ทำได้แล้ว ตอนนี้ก็ถือว่าดีแล้วก็ถึงบอกว่า แค่เก็บลายแล้วถ้าทำออกมาได้โอเคก็โอเค
เว้าพื้นครู
เอาของครูมีแค่นี้แหละ
เอา ว่าพื้น
น่าจะ
ว่าพื้นครู
ไม่มีอะไรแล้วก็คงจะเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้มาซ้อมใส่เวที แต่ตั้งใจแล้วก็นอนพักผ่อน
ใช่
นอนพักผ่อนเยอะๆแล้วก็ทานยาถ้ารู้สึกว่าไม่สบายรีบทานยาดักเอาไว้แล้วก็นอน
ขอพักผ่อนเยอะๆใช่กินยากันไว้เลย
สิ่งที่สำคัญที่สุดคือนอนพักผ่อนให้เยอะที่สุดแล้วมันจะทำให้ร่างกายเราดีขึ้น เหล้ายาปลาปิ้งก็เบาๆกันนะนิดนึงนะเข้าใจไหมคะ
บอกกูเหรอ
แล้วก็โพสต์ด้วยแล้วก็เบาๆกันนิดนึงนะคะโพสต์นี่โอ้โหห้านาทีสี่สิบ status อะไรนี้ก็อย่าทำนะคะ อย่าทำบางทีครูอ่านไม่ทัน
<laughs>
เข้าใจไหม
ผู้แหงจอบอยู่ผู้แหงจอบ
เออ เอ๊ะกูก็
ผู้จอบดีดี
บ่แม่นหรอกว่าคู่คู่เริ่มแรกคู่บริตั้งใจว่าสิจอบเบิ้งพวกตัวแต่บังเอิญเปิดไปปุ๊บพอจะเลื่อนขึ้นปุ๊บเอาผู้นี้ผ่านไป
ไม่ ไม่ จริงๆ ไม่
เลื่อนไปอีกผู้นี้มาอีกเลื่อนผู้นี้ไปอีกแล้วพวกเธอมีทั้งหมดกี่คนเนี่ยโอ้โห
จะ เออไม่ใช่น้องๆนะไม่ใช่น้องๆจะเป็นไบโพล่านะครูนี่
เรียกกันเลยค่ะ เออเอ้าอย่างวะ
มันอารมณ์ไหนของมันวะ
เริ่มแรกกันเริ่มแรกเคลียร์ทีมอยู่เด้เริ่มแรกเคลียร์เคลียร์แบบเออผ่านผ่านอยู่เออเขากับเบิ้งไปเรื่อยเปื่อยเอ๊ะมันคือลายขึ้นเรื่อยๆป่ะเอ้าคือลายไปเรื่อยๆเอออายุเบิ้งก่อนกันนะโอ้นี่บอกเป็นแบบนี้เออเออโอเค
จะเป็นไบโพล่าแทนแล้วนี่ อืม <laughs> เอ้า อะไรวะ <laughs>
อย่าโพสเยอะนะคะห้านาทีสี่สิบ status ก็ไม่ไหวนะคะมือหยิกก่อนนะจ๊ะ
โอเคครับวันนี้ก็
อ่ะโอเคขอบคุณทุกคนมากนะคะ
ขอขอบคุณน้องๆที่ตั้งใจซ้อมนะครับขอให้เป็นอย่างนี้ตลอดไปนะครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่เวลาเดิมบ่ายสองโมงนะครับตรงเวลาด้วย
เออ จ้า
นะครับ
ได้
แยกย้ายแล้วสวัสดีครับ
ผู้ใดผ้าโมเฮ็ด
อืม
แล้วแล้ว
นะครับตอนนี้ก็หลังจากที่
สองคนนี่
ประชุมซ้อมเสร็จแล้วก็ประชุมแล้วนะครับน้องๆก็จะ วันนี้คือพาขึ้นมาถ่ายรูปบนเวทีแต่ว่ายังไม่ได้บล็อกเวทีนะครับก็คืออยากให้ทุกคนได้เห็นว่าอ๋อเวทีเป็นยังไงปีนี้ใหญ่กว่าเดิมไหมกว้างกว่าเดิมไหมแต่จริงๆหัวหน้าก็บอกว่าเท่าเดิมแต่แต่ความรู้สึกของเราใหญ่มากคือใหญ่มาก
อืม ทอด
แล้วก็เสียวขามากรู้สึกว่าเออถ้าหัวทิ่มลงนี่ตายเลยนี่บอกอีลิซ่านี่
สูง
อีหลี
ข้างบนแบบสูงมากนะ
โอ้ เออเวทีสูงมากแล้วก็สวยด้วยอันนี้ยอมรับว่าสวยขนาดว่ายังไม่ได้ลงอะไรเลยนะนี่อันนี้ถือว่าโอเคเลยใช่ไหม
อืม ใช่แล้วนาว่าไงเวทีปีนี้
สวยค่ะ
เนาะโอเคอยู่
<laughs> แบบเบิ้งคือแบบกว้างแบบกว้างมากเลย
อืม อ่ะโอเคครับเดี๋ยวปิดคลิปแล้วกัน
จ้า
ขอให้ทุกคนฝากเป็นกำลังใจนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามทุกๆคนที่อยู่ในวงเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเพื่อพี่น้องจะได้เห็นสิ่งที่ดีๆผลงานที่ดีๆสิ่งที่เราตั้งใจทำให้จริงๆพี่น้องจะได้เห็นแน่นอนผมเอาหัวผมเป็นประกันเลยว่าต้องมันต้องดีมันต้องแซ่บเนาะใช่ไหมเอาละครับขอบคุณมากนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคนบ๊ายบาย